อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องกราบสวัสดีผู้ติดตามของ Channel KTB 2005 กันด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็คือช่วงที่หายไปนานนะครับนั่นคือช่วง มีพัสดุมาส่งแล้วจ้า ก็วันนี้ก็แน่นอนครับว่ารายการนี้เนี่ยก็จะ ก่อกำเนิดมาได้ก็ต่อเมื่อมีพัสดุมาส่งนะครับก็ร้อยวันพันปีนะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยมันมีอะไรมาส่งเยอะแหละแต่ผมแค่ไม่ได้กดถ่ายอัดเอาไว้ แต่ที่ในวันนี้เนี่ยที่มันพิเศษก็เพราะว่าผมอยากอัดนั่นเองนะครับแล้วก็มันมี สิ่งที่ผมอยากได้อยู่ในนี้ด้วยที่ต้องหันไปอีกด้านเพราะว่าอีกด้านเป็นที่อยู่นะครับแน่นอนซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่รอช้านะครับในการก็ทุกคนอาจจะเห็นมันมีน้ำๆอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกผมเอาสเปรย์แอลกอฮอล์พ่นไว้นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสนะฮะและแน่นอนนะฮะการตัดแบบนี้ก็ทำให้ผมเนี่ย ตรัสรู้ถึงอะไรบางอย่างได้นะฮะนั่นก็คือ นั่นไงให้ผมตรัสรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่าทำไมกูไม่ตัดอีกด้านวะผมเชื่อว่าถ้าเราตัดอีกด้านเนี่ยน่าจะรวดเร็วกว่านี้เยอะนะฮะแต่กูก็ดันมาตัดหลังกล่องซะได้นะฮะซึ่ง ไม่ทราบว่า ร้านนี่สุดยอดนะฮะเขารัดของมาได้หนาแน่นสุดๆนะฮะเนี่ยต้องแซะเอาค่อยๆแซะค่อยๆแซะ กูแซะยังไงวะเนี่ย ไปแซะยังไงวะเนี่ย โอเค โอ้โห เสียงแบบ <laughs> เสียงคือแบบ <laughs> บาดหูมาก มาแล้ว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  นี่ ในสุดก็ มาแล้ว ถ้าใครจำกันได้นะครับมันจะมีคลิปที่ผมทำเป็นพอดแคสต์ที่พูดว่าหนังสือที่ผมอยากให้มีการ LC มากที่สุดนะฮะก็มีเรื่องนี้นะครับที่ติดโผมาแล้วนะครับผมก็ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับก็ในเรื่องนี้ก็ในที่สุดอันนี้ก็ติดโผมาแล้วนะครับกับเรื่องมหาสงคราม32แม่มดนะครับ The War of Greedy Witch นะครับหรือในทางด้านชื่อของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็น มาโจไทเซนซันจูนินโนไอไซโนมาโจฮาโคโรชิอาอุนนะครับซึ่งแน่นอนว่า ผม จะทำเป็นรีวิวแยกมาให้กับเรื่องนี้แน่นอนเพราะเรื่องนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าผมอวยมากๆนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวผมค่อยพูดในคลิปนั้นก็แล้วกันนะครับ อันต่อไปนะครับก็ คาโนโจโมคาโนโจนะครับจากคนไหนก็แฟนสาวนะครับ ก็สาเหตุที่ ซื้อแน่นอนว่าผมซื้อเก็บเพราะตัวหน้าปกนะครับผมอวย เธอสุดๆนะครับนี่คือเนี่ยฮะตัวอวยของผมนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับก็ซื้อมาเพราะอยากเห็นนางคนเดียวเลย ศึกต่อไปนะครับก็เป็นศึกเดือด5วินะครับพลิกชะตานะครับก็รู้สึกจะเป็นชื่อที่คนละแบบกับไออนิเมะของช่องมิวส์นะครับ ก็แน่นอนสาเหตุที่ผมซื้อมาเพราะว่าผมไปดูเมะแล้วผมชอบนะครับแต่ถึงเมะมันจะแบบโอ้โหเผาแบบไม่บรรยาบรรยานอะไรนะแต่ว่าแล้วก็รู้สึกว่าไอเมะเนี่ยมันจะตัด เนื้อหามังงะออกไปด้วยมั้งเพราะว่าพอเราไปดูแบบเนื้อหาที่แบบเขาพูดถึงกันน่ะก็คืออุ้ยมันไปเร็วเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราซื้อมังงะมาอ่านเนี่ยน่าจะ รู้อะไรในหลายๆอย่างหรืออาจจะมีบางฉากที่ตัดออกไปและก็หวังว่าสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยเขาจะไม่ทำการลอยแพมังงะเรื่องนี้ของผมนะครับก็ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละรูปเล่มเนี่ยในแต่ละรูปเล่มเนี่ยมีเป็นยังไงนะครับก็ อันนี้ผมต้องแกะแบบดีๆนะครับเพราะว่าสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยผมต้องทำการแบบว่าเก็บถุงของเขาไว้นะฮะเพราะว่า ผมยังไม่เคยซื้อซองคลุมแบบซิปล็อกหรือถุงแก้วเลยนะเพราะว่า ขี้เกียจล้วนๆนะฮะ เอาเงินไปเปย์มังงะหมดไงจนลืมซื้อของเล่มนี้ก็15บวกนะครับ เรามาดูปกในกันนะครับเริ่มจากปกในกันก่อนโอ้ของผมมี damage นิดนึงนะครับผม ทางด้านปกในเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสีดำแล้วก็มีลักษณะเหมือน เรียกว่าคล้ายๆอันนี้ผมขอเรียกว่าสมการก็แล้วกันนะครับในราคา95บาทนี่ผมถือว่านี่ก็เป็นลักษณะรูปเล่มปกติของสยามอินเตอร์ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ในราคาปัจจุบันเนี่ยโอ้95บาทผมลืมเห็น ก็ปัจจุบันเนี่ยเล่มส่วนใหญ่ของสยามอินเตอร์ก็จะอัปเดตให้มีลักษณะเล่มที่ดูหนาขึ้นส่วนคุณภาพกระดาษนั้นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ มาแกะอีกเรื่องกันเลยดีกว่า นี่ เรียบร้อยนะฮะกับคนไหนก็แฟนสาวเล่ม4นะครับ ปกในก็ ดูไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้ ก็อันนี้ก็เล่ม4เล่ม4นี่น่าจะจบเมะพอดีมั้งฮะสำหรับน่าจะแหละเพราะว่าเล่ม3นี่ก็ ใกล้ตอนจบแล้วแสดงว่าเล่ม4นี่ก็น่าจะจบแล้วก็ขึ้นเนื้อหาใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ไว้นู่นกับนี่นะฮะก็ เดี๋ยวเอาไว้อ่านจบแล้วผมก็จะทำคลิปแล้วก็เอาไปลงวันศุกร์หน้านะฮะผมขอบอกเลยว่าไอ้พัสดุมาส่งแล้วจ้าเนี่ยจะเป็นรายการที่ผมก็จะ ตัดเสร็จเมื่อไหร่ก็ลงตอนนั้นเลย มาดูปกในกันก่อนนะฮะ โอ้ <laughs> บอกแล้วมันมีลักษณะคล้ายมหาศึกคนชนเทพนั่นแหละฮะ ก็ หน้าปกก็จะเป็นโทมิโอกะโกเซนกับอลิซาเบธบัตเตอรี่ก็สำหรับ3เรื่องนี้ก็นั่นแหละนะก็ไม่มีอะไรมากก็อยากมาโชว์ของเฉยๆก็มาช้ากว่าพวกนั่นแหละ ก็เป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับชอบกดไลค์อย่าลืมกดติดตามด้วยเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม